โอ้เห็นเปล่าตัวใช่น้อยแล้วนี่เห็นไหม โอ้ย นี่ดูครับ นี่ใช่ปักดูโอ้โห อุ้ย นั่น เกือบตกน้ำ อุ้ยโอ้ หลุดลงน้ำไปแล้ว สวัสดีครับ อุ้ย แสงจ้า คนบ้านนอกอยู่ในเมืองนะครับ วันนี้ก็เป็นช่วงเย็นของวันทำงานนะ ก็ พามาเที่ยวสวนตอนเย็นเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่ามันต้องมาให้อาหารปลานะ วันนี้ก็จะดูก่อนว่าจะทำอะไร อยากจะปักเบ็ดนะครับแต่ว่าเหยื่อมันไม่มีสักอย่าง ถ้าจะปักเบ็ดเหมือนเหยื่อปลากระดีอ่ะต้องทอดแหก่อน เอาปลากระดีก่อนไปกวนน้ำมาอีกแต่ไม่รู้มันกินหรือเปล่า เพราะว่ามันไม่มีในไซในรอบแล้วน้ำแห้งตัวนี้ เนาะ หรือจะลองดี ทอดแหสักครั้งหนึ่งเงี้ย ได้ปลากระดีแล้วปักเบ็ดเนาะ ดูก่อนนะ ไปเข้าไปในตูบน้อยครับ บรรยากาศยามเย็นครับหลังเลิกงานก็จะมาสวนนี่แหละมาดู มันใจ ไง ผ่อนคลายครับกับการงานที่เราทำมาเนาะมันเห็นธรรมชาติเห็นนั่นเห็นนี่ มันก็รู้สึกดีนะครับ ถึงแม้จะมีเสียง ก่อสร้างเจาะจ้องจ้องแจ้งแจ้งมา <laughs> ก็ถือว่ายังเป็นเพื่อนนะ เดี๋ยวผมดูก่อนนะว่า จะเอายังไง นะ อยากปักก็อยากปักนะครับ อันนี้ทำคันเบ็ดได้คันนึงโอ้ไม่ได้หัก ลองทอดแหสักโบกไหมปุ้ม แล้วก็ได้ลูกปลากระดีมาก็ลองปักเบ็ดเนี้ย เนาะเดี๋ยวก่อนนะลองให้อาหารปลาก่อน อันดับแรกนะครับ เดี๋ยวผมให้อาหารปลาก่อนครับ โอ้อาหารปลาก็จะหมด เดี๋ยวก่อน เอา อาหารปลาแล้วลองทอดแหดูเดี๋ยวผมพาไปครับ เอาอาหารหวานไหมครับเอาลำ ลองปักเบ็ดดูก่อน ทำยูทูบก่อน
เหรอ โอ้
แล้วก็ไปตัดต่อเหรอ แล้วก็ไป พอได้เยอะอยู่ โอ้ นั่น มีแต่ลูกปลานิล ปลากระดีไม่มี ปลากระดีมีไม่กี่ตัวเองครับ ลูกปลานิลก็ได้ น่าลองนะครับ ปลากระดีหายไปไหนหมดเนี่ย ปลากระดีนี่มันดีนะผมว่า โอ้ ลูกปลานิลทั้งนั้นเลย มีแต่ลูกปลานิลน้อย ไม่รู้จะเวิร์กไหม ปลากระดีทอดแหสองทีไม่ได้เลย ลองดูเนาะ เผื่อฟลุก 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 ไปลุยกันเลย ค่ำแล้วครับ ค่ำมากเลยนะ 6 โมงแล้ว เดี๋ยวจะไม่ทันนะครับ ไปเลย สระมันก็มีแค่นี้ถึงนั่นแหละ เบ็ด 10 คันเนาะ ไปลุยนู่นเลยนะ ไอ้ที่หมานๆ ได้ตัวใหญ่ๆ อ่ะ เอานู่นก่อน รออยู่นี่ครับ ปลานี้ก็น้อย ปลานิดเดียว ไปรอลุ้นตูบน้อยกันครับ อันนี้ไม่แน่ใจนะ ว่าจะเป็นไงเนาะไปตูบน้อยครับ หมดแล้ว เมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับ พอดี เอากล้องไว้ตรงนี้แหละ แล้วก็ ไปดูเบ็ดอีกคันหนึ่งนะครับ กลายเป็นว่าไอ้ช่อนติดอีกตัวหนึ่งตัวนี่สงสัย ติดตั้งแต่เมื่อวานนะเราไม่ได้มาดูแล้วทีมันยังไม่ตายนะครับ มันยังไม่ตายดีมันไม่ขาดนะผมก็ขังไว้แล้วนะตัวใหญ่เหมือนกัน แปลว่าเมื่อวานนะเจ้าที่ให้หมานมาก แต่ว่าเมื่อวานนี่ ตอนเย็น อ๋อ จำได้ละ เมื่อวานน่ะ เราใส่ เราใส่หอยเชอรี่ข้ามคืนแล้วนะครับ เราหอยเชอรี่ เมื่อวานผมดูก่อนกลับหอยเชอรี่มันยังไม่หมดเลย ปลาช่อนมันกินหอยเชอรี่เน่า ผมก็งง มันน่าจะเน่าแล้วนะถ้ามันข้ามวันใช่ไหมนะ มันก็เลย คาติดนั่นแล้วมันม้วนม้วนม้วนติดกับผักผมก็นึกว่าอะไรเพราะมันจะหักแล้วเบ็ดอะ <coughs> ลุกมาโอ้ปลาช่อนยังไม่ตายเลย ดู เบ็ดมันปากมันฉีกพอดีมันดิ้นปากฉีกพอดีเบ็ดเกี่ยวโดนมืออีก <laughs> บาปก็ถือว่าหายกันเนาะ <laughs> เข้าเลยนะเบ็ดเข้าเลยนะ นะครับ ตอนนี้ไอ้ช่อนก็คือมี2ตัวละ อีกตัวหนึ่งก็คือที่ได้ลืมถ่ายให้ดู ที่มันตายอ่ะ มันพาน้ำตายแล้วผมทำแดดเดียวอ่ะก็ตัวไซส์ใหญ่เหมือนกัน แบได้ประมาณแค่นี้ ลืมถ่ายอยู่ ไอ้ฟิตไอ้ตากแดดเดียวสิก็ไปไว้ในตู้เย็นละเนาะ สรุปแล้วก็คือ รอบนั้นได้3ตัวเลยนะ ถ้าอย่างเงี้ย เดี๋ยวผมไปหาอะไรมาให้เจ้าที่ดีกว่าเนาะ ถือว่าสำเร็จ เดี๋ยวมาครับ หาอะไรให้เจ้าที่ดีกว่า ไม่ได้พกมา โอเค โอเค ยุงเยอะครับ ยุงเยอะ โอ้ย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ เตรียมให้เจ้าที่ก่อน หนูมันก็ดันมาขี้ใส่ขันนี่ผมล้างแล้วนี่ ฆ่าเชื้อโรคก่อน โอ้ ดำเลย โอ้ พอดีฆ่าเชื้อโรค ไอ้แดงไปตายห่าหมด เย็นจัดด้วย เอา ให้เจ้าที่สักหน่อยนะครับ หมาน ได้ปลามาสามตัวละ แล้วตอนนี้ได้เหลือสองเนาะ เสียดายเมื่อกี้ไม่ได้เอากล้องวิ่งมาให้ดูนะ มันค่ำ ก็เลยรีบๆ มา เดี๋ยวโชว์ให้ดูขากลับนะ อย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับ เป็นเพื่อนกันก่อน เป็นเพื่อนกันก่อนนะ เนี่ยเลิกงานมาก็อยู่คนเดียวเงี้ย กลับบ้านก็อยู่คนเดียว <laughs> มีแต่สัตว์เป็นเพื่อน ศัตรูด้วย เอาเจ้าที่เจ้าทาง งวดแล้วได้ตัวใหญ่เยอะเลย วันนี้ขอเยอะๆ กว่านี้นะ ตัวใหญ่ๆ เลยนะ ไม่พอกินด้วยกัน นี่ เจ้าที่ให้ละนะ วันเสาร์วันปล่อยผีด้วย แต่ว่าชี้ทอดแหไม่ได้เลย <laughs> นะ ต้องกินปูนะครับ แต่อร่อยครับ กินพริกปูนา นานกินทีนะ มันหายากด้วยนะ ถ้าซื้อแพงนะครับ แต่อยู่นี่สบายได้กิน เดี๋ยวเบื่อปลาแล้ว ได้กินปูแล้ว เดี๋ยวเวียนไปหอยขมใหม่ แกงหอยขมนะครับ อ่ะ แก้ปวดหลังปวดเอวนะ ทำงานหนักนะครับ โอ้ เป็นวุ้นเลย แสดงว่าวันนี้มีชัย ไฟออกตอนยกพอดีเลย เจ้าที่รับรู้นะ โอ้โห กิน จอกแรก จอกแรก เดี๋ยวรอค่ำครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันรอค่ำเนาะ เดี๋ยวก่อเตาให้มันติดก่อนนะ ตอนนี้ก็ลุกแล้วล่ะ เจอน้ำมันเข้าไปนะ เดี๋ยวมา รอก่อน ถ้ามันดังกุ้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 งนี่ผมพาไปดูเลยเนาะ ตอนนี้ รอไฟรออะไรติดดีๆก่อน เดี๋ยวเจอกันครับ ผมว่าดึกอย่างเนี้ยมันเงียบมากเลย วันนี้เงียบเงียบปลาไม่ได้ยินเสียงเลยนะ แล้วก็ตัวไหนตายเนี่ย ผมก็จะเอาหอยเชอรี่ไปเปลี่ยนดีกว่านะ แล้วก็ยังไม่ได้เปลี่ยนเลยนะ เดี๋ยวต้องไปดูก่อนนะครับ แต่เมื่อกี้ไปดูมารอบนึงมันมีตายอยู่ เดี๋ยวก่อนกลับเดี๋ยวไปเปลี่ยนนะ คงไม่ต้องถ่ายให้ดูเนาะ แล้วก็คงจะต้องขอตัวกลับก่อน เพราะว่าต้องไปหากับข้าวกินนะ วันนี้ก็มีปลาแล้วนะครับ แล้วก็ได้ขุดข่ามาเดี๋ยววันนี้ทำกับข้าวดีกว่า กินปลานะ เมื่อวานกินปู วันนี้กินปลานะครับ เพราะว่าเดี๋ยวถ้ากลับดึกกว่านี้เนี่ยเดี๋ยวมันจะวังเวงกันนะ แล้วปลานิลเหนียวไม่ work เลย ลูกปลานิลเนาะไม่ค่อย work หรือว่าปลามันรู้จักกับปลานิลนะ มันก็เลยไอช่อนนะเนาะมันรู้จักปลานิลเปล่าเป็นเพื่อนกันนะเปล่า <laughs> มันเลยไม่กินนะ ก็เลยลองเอาหอยเชอรี่ใส่ดีกว่าเนาะ แล้วก็เดี๋ยววันนี้ผมต้องเอาปลากลับด้วยนะ เดี๋ยวพาให้ดูนะครับ โอ้เห็นเปล่าตัวใช่น้อยนะนี่เห็นไหมโอ้ยเดี๋ยวดูครับ ต้องกลับหนึ่งแต้ม ใหญ่ไหมโอ้เริ่มเลยนะใส่ถังกลับเลยวันนี้เมื่อวานเราเอาถังใส่ปูกลับนี่ใช่ปักดูโอ้โหอุ้ยนั่นเกือบตกน้ำอุ้ยโอ้หลุดลงน้ำไปแล้วไม่เป็นไรเนาะไม่เป็นไร ถือว่ามันก็อยู่ในบ่อนี่แหละ เดี๋ยวเราค่อยหาใหม่นะครับ มีได้มีปล่อย ถือว่ามันยังไม่ถึงดวงมันนะ ผมไม่ได้ซีเรียสนะครับ ยังได้ปลากินอยู่ตัวใหญ่นะฮะ แล้วก็มีปลาที่ทำแดดเดียวไปอีกตัวหนึ่งนะนี่ครับ ชีวิต คนบ้านนอกที่อยู่ในเมืองนะครับ หลังเลิกงานนะ มาก็มาคลายเครียด แบบนี้นะ ก็รู้อยู่ว่าคนที่ทำงานในเมืองเนี่ยนะโรงงานอุตสาหกรรมหรืออะไรต่างๆเนี่ยมันก็มี อะไรหลายอย่างที่ กดดันบ้างนะอะไรบ้างเยอะแยะมากมายนะแต่ จุดอย่างเงี้ยพอเราได้มาอยู่เนี่ย มันก็พอจะหักล้างกัน นะครับ ก็ มีหายเครียดมีอะไรบ้างนะครับ ก็คงจะมีความสุขแบบนี้ อีกนานนะผมว่านะถ้าทำอย่างเงี้ยมีความสุขนะ อะไร ได้3ปล่อย1ก็ยังขยายพันธุ์มาจะมีลูกก็ได้เราก็เลยปล่อยมันไปนะยังไม่ถึงชะตาเจ้าที่บอกให้ปล่อย นะไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร ได้มากไม่ได้บ้างแต่ก็ขอบคุณนะครับวันนี้มีคนเข้ามาติดตามกันถึงผมจะไม่ได้มีคนติดตามเยอะนะครับ แต่ก็ขอบคุณที่มีคนเข้ามาดูเยอะขึ้นมากเลยนะฮะจนมีกำลังใจที่จะได้ทำ นะถึงแม้ว่าจะเป็นวันทำงานอะไรเนี่ยก็ยังมาทำนะฮะเพราะว่า มีกำลังใจไงที่มีคนดูนะครับมีคนดูแล้วก็มีคนเข้ามา โอ้ยดูเพิ่มขึ้นมากดติดตามเยอะขึ้นนะครับก็ขอบคุณมากๆนะครับ ถ้าใครได้เข้ามาดูแล้วอะไร อะไรแล้วเงี้ย ก็ขอกำลังใจหน่อยเนาะกดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์ก็ได้อย่างที่เขาว่ากันนะ เพื่อว่า จะเป็นกำลังใจให้ คนบ้านนอกอยู่ในเมืองคนนี้เลยนะแล้วก็หวังว่า ใครที่มีความคิดเห็นดีๆหรือว่ามีอะไรแนะนำก็แนะนำมาได้นะครับทางคอมเมนต์เลยนะครับผมยินดีที่จะตอบกลับแล้วใครติดตามมาผมก็ยินดีที่ตอบติดตามกลับคืนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเอาเป็นว่าเรามา เจอกันใหม่นะครับวันนี้ มันก็เป็นเวลาหนึ่งแล้วที่ว่าจะต้องกลับบ้านแล้วก็ไปทำกับข้าวอยู่เนี่ยต้องไปทำกับข้าวซักผ้าอยู่แล้วเนี่ยแม่ ต้องทนนะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปต่อไปนะครับวันนี้ยังไงก็ ขอตัวกลับก่อนเนาะ ตรงนี้เนี่ย ถ้า วันพรุ่งนี้นู่นน่ะเย็นนู่นนะครับผมจะได้มาดูนะถ้ามันติดก็คงติดอย่างเงี้ยแหละวันนี้อย่างตัวนี้มันติดมานะเนี่ยอันนี้ผมคิดว่าเป็นตัวที่ มันติดล่าสุด นะครับไอตัวที่ตกเมื่อกี้ลงน้ำไปแล้วเนี่ยคือตัวที่ติดวันแรกที่ นู่นอ่ะตัวใหญ่นี่ตัวใหญ่โลเป็นโลกว่าตัวนี้ก็น่าจะเป็นเกือบโลละนะครับก็ไม่เป็นไรเนาะ ถือว่า ได้มาปล่อยไปบ้างนะ ได้ละเดี๋ยว ขอตัวกลับก่อนดีกว่าครับแล้วก็เดี๋ยวเรามาเจอกันเนาะ ไฟวอดละ เจอกันคลิปหน้านะครับขอบคุณนะครับแล้วก็ขอกำลังใจกดติดตามผมด้วยเนาะ นะครับเป็นเพื่อนกันก่อนอย่าเพิ่งเบื่อกันได้บ้างไม่ได้บ้างนะมีที่บริเวณตรงนี้แหละที่ทำให้ผมได้ทำมาหากินแล้วก็ ใช้ชีวิตให้เป็น อะไรที่มันแบบ ยังมีความสุขนะ แล้วก็หวังว่าคนดูก็มีความสุขด้วยนะครับ พยายามจะทำคลิปใหม่ๆให้ดีกว่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ แล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ